สำหรับสายโหดครับผม
สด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 ลอยมึงดูสายโหดวันนี้สายโหด
ตายแล้ว
มาแล้วค่ะ
สายโหดจากออสเตรเลียครับผม
ตาสวดตาสวดตาสวดปากแดงก็แลบกับปากอะ
สายโหดจากออสเตรเลียครับผมคุณนายแน่นครับผม
อีกเมนูหนึ่ง
อ่า อันนี้คือ
ร้อยเลือดมันจะกินซอยหางร้อยเลือดสั่น
ก้อยต้อยร้อยเลือดโอ้โหโหดมากได้คนนี้
อือหือ
อืมรสจัดจัดเพิ่นว่า
ยายน้องก็ ยายน้องก็ต้องเตรียมจัดให้เลยจ้ะ
อืม
นี่
จัดจัดเพิ่นว่ารสจัดจัดเลย
ผมแปะโอ้ย ร้อยเลือดเลือด
นี่ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้โอ้โหนะ
อื ม
เรียบร้อยแล้วแม่
เรียบร้อย
พอดีแล้วบ่เนี่ย
รอยเลือดพอดีละจ้า อื
สำหรับสายโหดครับผมร้านเนี่ยคือผู้ใส่คอร์ดครับผม
ม ใส่คอจ้า
ครับอยู่พานนั่นได้หน้าดู
อาจารย์วุฒิถั่วงอกเทวดามาร้านนายฮ้อยเผือกอีกแล้วครับท่านสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับผมเชิญเชิญเชิญ
ป้าดงสวัสดีค่ะ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
อ่า งอกเทวดา
ครับวันนี้มาเยี่ยม
หนึ่งปีมาหนึ่งมาหนึ่งครั้งครับผม
<laughs> ปีละเทือครับ
โอ้ไปอยู่ไหนก็ไปไปอยู่ทางไหน
<laughs> อ่าตอนนี้อยู่ประเทศออสเตรเลียครับ
ไป
ครับ
รอขึ้นก็เก่าครับ
ดำเนินธุรกิจอยู่ออสเตรเลียครับผ้ม
โอ ธรรมดาครับผม
ครับโอ้ดีใจไรดีใจไร
ไป ครับครับครับเชิญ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 ครับผม
ครับผม
ผมมื้อนี้ร้านนายเผือกก็ได้ต้อนรับอาจารย์วุฒิถั่วงอกเทวดาอีกแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
หนึ่งข้างเขาคุณนายแน่นแหละก็
ค่ะสวัสดีค่ะนี่
เอ่อ
คนนายถั่วงอก
ก็พ่อดอง
เพื่อน เอ่อพ่อดอง
สาวสุธิราชกับแม่ดอง
ครับผม อ่านอกนั้นซื้อวันไหนก็มาจาก ชัยภูมิ
แก้วแก่น
แก้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะน้องแก้วแก่นค่ะ
และ คุณพี่เนี่ยซื้อไปไหนก็ครับผม
ค่ะคุณพ่อสุวัสดิ์ค่ะ
อ๋อเอาล่ะคุณน้องหนะครับผม
จิตค่ะเจ๊จิต้
โอ ครับขอบคุณหลายๆที่แวะมานะครับผมยินดีทุกท่านที่ได้แวะเข้ามาหานายฮ้อยเผือก
เจ๊ใหญ่ใจเอลเอ ค่ะ
วิถีอีสานของเราครับโดยการแนะนำของอาจารย์วุฒิและคุณนายถั่วงอก
ครับ
หรืออาจารย์วุฒิถั่วงอกเทวดาครับผม
จัดเต็มมือนี้ไม่ได้กินมาปีนึงแล้วครับ
ครับ ครับผมโอ้โห
ซี่โครงอร่อยที่สุดเลยนะคะนี่ซี่โครงอร่อยที่สุดเลยค่ะ
ฮะ โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมชัยภูมิขอจุครับผม
ครั้งแรกจ้าซอยจุค่ะครั้งแรกค่ะ
ชัยภูมิซอย
โอ้
เปิดเปิดยังไงเปิด
อืม หวานจ้วยๆเข้าใจเด้อว่าหวานจ้วย
เออหวานช่วยช่วย
จะไหนเป็นจะไหนครับผมมาจากร้อยเอ็ดเป็นไหน
โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้ผมมาลองครั้งแรกเลยมาเจอครับ
ว่าพ่อสู่ทางร้อยเอ็ดได้ป่ะครับผม
โอ้ย
สุดยอดเลยครับนี่เป็นเป็นเป็นแบบ
ว่าขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อันนั้นใหม่เลยครับนี่มิติใหม่เลยมิติใหม่เลย
อ่าเขา ครับเขาเอิ้นชาบูขี่งัวครับผม
เออ
เออครับผมครับผม
จ้าผูกกิ่งวะ
เออชาบูขี่งัว
สุดยอดสุดยอดมาที่นี่
คุณอาจารย์วุฒินะครับผมเพื่อนกันครับผมที่แนะนำญาติพี่น้องมาหากันเนาะหมู่พวก้
ครับผม โอ หมูพอกันครับ
บ่มีบุญบ่ได้เจอกันครับผมมีบุญถึงได้เจอกันครับผมครับผม
มาได้ครับมาได้อร้านนายฮ้อยเผือกครับ
มันต้องเอาลงบ่
ร้าน
ทุกมือครับผม
ครับ ยอดเยี่ยมไม่ลีครับ
ใส่บุญเสร็จลงไปลง
ขอจักหน่อยนะครับขอจักหน่อยนะ
ครับผม
ตับหวานครับตับหวาน ตับหวานแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ของสุกแต่มันเป็นกระบูนแต่กินของดิบๆมือสร้างขายขวดมาอยากได้ร้อยเลือดอยากได้ร้อยเลือด
เดี๋ยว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 กำลังมาเดี๋ยวกำลังมาโอ้ยเนาะ
เออสี่โมงกูดอกเบี้ยแหลมเขากินข้าวไปแล้วมันก็ละลายหนีมันบ่ได้นานดอก
ตับหวานครับตับหวาน ลวกตับหวาน
คุณพ่อบอกจะน้อยกว่าจะไปจะแก้วได้ไหม
บอกครับ
ฮะ แล้วที่เป็นว่าโอ้ยนวดกับใบสามคุณหลงเนาะ ที่ได้พร ไม่ปีนลาดให้เขาเลยตรงนี้นี่
ครับ
โอ้ตับหวาน
โอ้ตาหวานมากอันนี้ขมอีก
บานนี้เนี่ย
อืม ยอด
ไอ้
โอ้ยแซ่บ
คือเงียบแท้
แซ่บคักเงียบเพราะว่าบ่มีคำบรรยายในความแซ่บ
ฮะ อันนี้ ว่า
บ่ได้แค่ว่าเด้อค่ะ แซ่บอีหลี
อ๋อ
เจ้าของร้านอาหารโดยตรงนะ
ฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับผมเพิ่นเป็น
ค่ะฝากเนี่ยฝากตัว
ครับผม
คือกันนะให้คือกันค่ะ
ครับผมเพิ่นเป็นครูสอนอาหารอยู่ออสเตรเลียว่าท่านโอ้ยเนาะจุดใจต่ำต่อละผมก็ได้
ค่ะค่ะ เป็นผู้สอนอาหารยอดเสียค่ะ แซ่บแซ่บทุกอย่างค่ะแซ่บ
อุ้ยอ่ะ ขอให้พี่น้องวันเฮากินแซ่บกินนัวก็ดีใจแล้วครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดงาน
เออเออเออ
กี่เปียกี่เปียกี่เปีย
เออ
ตับหวานค่ะตับหวานค่ะ
ยอดดีครับ
บ่
ตับหวานค่ะใครบ้าง
บ่แม่นสิได้เอามาอีกถาดหนึ่งบ่เนาะบ่เนาะ
เอามาเอามา
มาอีกถาดนึงมาถาดนึง
เอาโอ้ยตายตาย
อยู่ร้อยเอ็ดบ่มีกินแล้วคุณพ่อมากินร้านนี้ร้านเดียวเลย
บ่
บ่มีครับ
บ่มีกินมีมันบ่แซ่
บ่เอา
บ
ยู แอล เอ ครับบ่มีครับ แอล เอ ร้อยเอ็ด
บ่
บ่มีสูตรนี้ครับสูตรนี้
บ่
จัดมาอีก
บ่มี
เลย
ถาดหนึ่ง
อ๋
บอกว่าสิพามานี่
แน่ๆ
อ
ถูกแน่ๆเลย
เอาจังที่ซะไปเปิดอีกสาขาหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดก็ได้ เออเดี๋ยวที่ไปสอนเดี๋ยวที่ไปสอน
แล้วครับขออีกชุดหนึ่งครับ
โอ้โหจูถาดอาจารย์วุฒิบอกว่าขออีกหนึ่งชุด
ขออีกชุดหนึ่งขออีกชุดหนึ่ง ขออีกหนึ่งชุดครับ
ถือใจชาบูขี้งัวล้านนายฮ้อยเผือกเอ
ยอด้สุดยอด
ยอาจารย์ไปครับผม
ยอดเยี่ยม
โอ้ยไม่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 จานน้อยแท้
อ่า
ไม่จะพอกินบ่
เอ้ยเดี๋ยวเสริม
โอ้ยปกติเป็นถาด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริมให้
เลย
อุ้ยคุณนายแน่นเนี่ยเนาะ
ห่วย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  คุณอ่ะ
อือหือ
วายคุณพ่อคุณพ่อนี่ต้องรอยเลือดนะคะคุณอ่ะสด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 รอยมึงดูสายโหดวันนี้สายโหด
โอ้ตายแล้ว
นี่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 
คนสวยคนสวย
เอา
ไม่ มันก็คือเนื้อดิบใช่ไหม แต่ว่าแค่มัน
ครับผม
ครับเนื้อดิบนั่นแหละแต่เรา
มีเลือดเฉย
ครับผม
เติมเลือดเข้าไปหอม
อ่าเด็กรุ่นใหม่ครับ
อ่า
อ่าอันนี้ต้องตบมือให้แล้ว
หวานจ้องจ้อง
เรามีกระสอบอยู่กับสิบหน่วยเด้อ ออสเตรเลียกับออสเตรเลียเด้อรีไซเคิลแล้วแยกนี่นะพวกของเขาเอง
ๆอ่า แม่น แม่นครับ
ไปจอบเบิ้งอีกต่างหาก
รีไซเคิล รีไซเคิลแล้วแยกนะขวดแก้วแต่ขวดแก้วขวดพลาสติกแต่ขวดพลาสติก
เราเราสะอาดละเอียดจอ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
อ้วนเบิดเราจับก็ได้
เติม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 
เติม
เออ
โอ้โห
สามสิบกว่าปีกู้ทุกกู้ยาก
อ่า
ก็ ครับไส้ขอดไส้ขอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู
แต่ก่อนไหมเพิ่งนะ
ขาดอูไส้ขอดครับผม
ลูกสาวกินไปแล้วลูกสาวกินไปแล้ว
โอ้ยเอาฟูฟ้อนกับฟ้อนบ่เนาะ
แซ่บหลายสิได้ป้อนกินแล้วมันเนี่ย
อ่า
แซ่บหลายจ้า
โอ้โห
โอ้ได้ค่ะต้องเป็นอาจารย์วุฒิ
ต้องเจออาจารย์พุดดี้
ไส้ขอด
ดี
ๆไส้อ่อน
โอ้
ไส้อ่อน
อูไส้ขอดครับ
ขอด
อ่า
กอดไส้กอด
นี่เนี่ย ไส้ขอดที่ขอดขอดแบบเนี้ยครับ สุดยอด
กอดค่ะ
ไส้ขอดไม่ใช่ไส้อ่อนใช่ไหม
ไส้ขอดค่ะแม่
อืม
อ่าหนูลองดูสิลูก
แม่ว่าหรือไส้ขอด
อ่าลอง
อร่อยมากรสลำลำ
อ่า นะ ลองดูเสียทางร้อยเอ็ดเคยกินไหม
อืมอันนี้ไส้
ยังค่ะ
เคลียร์
กรอก
ไม่เคยกินเลยค่ะ
เลยครับ
อ่า
อ่อมไส้ขอด
อ่าอุไส้ขอดครับผม
ไส้ขอด
โอ้พี่แก้วเอ้ยยำเด้อพี่แก้วมันจะโบ๊ะดี
อืม
แซ่บมันติเป็นคือเห็ดตะปอนั่นล่ะ
อ่อมไส้ขอด
ถ้าเมนูนี้ถ้าไม่ได้มานะไม่ถึงร้านแม่ฮ้อยเผือกนะไม่มี
ฮะ เป็นไงอาจารย์แก้ว
อร่อยมากค่ะ
โอ้ย
แก้วแก่น
แซ่บแล้วก็นัว
ไปเราไปเปิดร้านอาหารกันดีกว่า
ได้ ได้
<laughs>
เราไปเปิดกันดี
อืม
เดี๋ยวจะไปเปิด หลังจากไปเปิดกับอาจารย์พุดดี้แล้วก็จะไปเปิด
อืม
ค่ะ
เอาละครับผมงานเลี้ยงถึงมีวันเลิกล่าครับผม
ลูกเต่าพอ
อ่าห่อกลับบ้านพร้อมนะครับผมโอ้เอาครับผม
ๆเอาสไปน้ำเด้อ
เอาละครับผม ห่อกลับบ้านพร้อมเนาะ
จะไปเราไปจ่ายน้ำเด้อเพราะว่าของพี่แก้ว
ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับเสียที่มาจากร้อยเอ็ดครับผมกับภรรยาครับผม
เดี๋ยวมาอีกค่ะ
แซ่บอีหลีค่ะแซ่บ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณนายแน่นจากออสเตรเลียแล้วก็ อาจารย์วูดดี้ครับผม
กินแล้วห่อ
ครับผม
กินแล้ว
เออนี่แหละครับผม
สั่งกลับบ้านไปด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
เดี๋ยวมาอีกจะไปก็เท่ากับกี่ขวดนั่นเลยนะ
สุดยอด
อาจารย์ใดก็ขอขอบคุณขอบคุณ
จ้า
ทั้ง
ขอบคุณมากๆค่ะ
ทุกท่านที่มาแวะมาครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณหลายๆครับผมที่แวะมานะครับอาจารย์วูดดี้ครับผม
พอกันไหมนะท่านดูแลสุขภาพเด้อ
ครับผม คือกันคือกัน
พอกันปีหน้า
ขอบคุณเลยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์วูดดี้ถั่วงอกเทวดาครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับโชคดีครับผมโชคดีครับ